เอามานี่
เอาเงินฉันคืนมานะ
ปล่อยนะ
เอาเงินฉันคืนมา เอาของฉันมา
ปล่อย
หยุดนะ
แกไม่รอดแน่ ช่วยเรียกตำรวจให้ด้วยนะคะเยเนี่ยเป็นขโมย
ฉันเรียกตำรวจแน่แต่ไม่ได้จับเขาจับคุณนั่นแหละ
เดี๋ยวนะฉันว่าคุณกำลังเข้าใจอะไรผิดแน่ๆแล้วทำไมถึงมาจับฉันเยเนี่ยมันเป็นขโมย
คุณไม่ต้องมาแก้ตัวอะไรทั้งนั้นฉันเห็นกับตาว่าคุณอะเอาเงินของเขาไป คุณก็แต่งตัวดูดีดูมีฐานะนะทำไมไปรังแกคนไม่มีทางสู้แบบนั้นล่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ผู้หญิงคนนี้ขโมยเงินคนนี้สิคะ
คุณแน่ใจเหรอครับ
แน่ใจสิคะฉันเห็นกับตา
มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะคะ
เดี๋ยวเชิญคุณไปสถานีตำรวจผมหน่อยครับ
จับเขาไปเลยค่ะจับเขาไปเลยอยู่ๆก็มาขโมยเงินหนูรู้ไหมว่ากว่าหนูจะหาได้สักบาทอะหนูลำบากแค่ไหนทำไมต้องรังแกหนูด้วยอะ หนูขอเงินหนูคืนได้ไหมมันอยู่ในกระเป๋าใบนี้
ที่ผู้หญิงคนนี้เขาพูดมันไม่ใช่ความจริงนะคะ
พี่ยามคะเอาเงินให้เขาคืนไปเถอะค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ส่วนคุณเชิญครับ
แต่ฉันไม่ได้ทำนะคะ
เชิญครับ
ไม่เป็นไรนะคะเขาถูกจับไปแล้ว
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยตอนนี้น้องสาวฉันป่วยอยู่ด้วยถ้าไม่ได้เงินคืนคงแย่แน่ๆค่ะ
แล้วเงินนี้จะพอรักษาน้องเหรอคะ
ฉันคงต้องขอแบ่งซื้อจากร้านยาค่ะหวังว่าเขาคงจะเห็นใจ
เราไว้เถอะนะคะถือว่าเป็นน้ำใจจากฉัน
ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณจริงๆค่ะ ฉันไปก่อนนะคะ
ค่ะ
จะไปไหน
กลับมาทำไมคะพี่ยามไม่พาเขาไปโรงพักเหรอ
จะไปได้ไงล่ะก็คุณจับผิดคนอะ จริงๆแล้วผู้หญิงคนนี้ต่างหากอะที่เป็นขโมย
นี่ค่ะ เท่าไหร่คะ
สี่สิบห้าบาทจ้ะ
นี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่งเงินมาเดี๋ยวนี้นะ ถ้าไม่อยากตามเงินมาให้หมด
เข้าใจแล้ว อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉัน ฉันกลัวแล้วอะ
งั้นก็รีบเอาเงินมา ไม่งั้นฉันยิงจริงด้วย
อย่าอย่าทำฉันเลยนะ ฉันมีลูกอยู่ที่บ้านน่ะ
งั้นก็เอาเงินมาดิ เดี๋ยวยิงไส้แตกเลยนะ
จ้าจ้าจ้า นี่จ้า
ก็แค่เนี้ย
กล้วย อะไรกันเนี่ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะเนี่ย
ก็ผู้หญิงคนนั้นมันเป็นโจรอะมาปล้นเงินที่ร้านฉันค่ะ
งั้นคุณรีบแจ้งความนะ เดี๋ยวฉันตามต่อเอง
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ คนนี้แหละค่ะ คือโจรตัวจริง ฉันมีหลักฐานจากกล้องวงจรปิด
เฮ้ยคุณอยู่นะ
ฉันขอโทษนะคะที่เข้าใจคุณผิด
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเข้าใจ
คนสมัยนี้ดูยากนะคะ แค่ทำตัวน่าสงสารหน่อยอ่ะ คนอื่นก็เห็นใจแล้ว
คนก็เลยโดนหลอกเพราะความสงสารเยอะไงคะ เราไม่ผิดนะที่จะมีน้ำใจ แต่เราก็ต้องดูให้ดีด้วย ไม่งั้นมันจะเข้าทางพวกมิจฉาชีพได้อะค่ะ